ฉันสามารถพูดภาษาอังกฤษได้ Ich kann Englisch sprechen. ฉันสามารถช่วยเธอได้ Ich kann dir dabei helfen. ฉันสามารถขับรถได้ Ich kann Auto fahren. ฉันสามารถไปรับเธอได้ Ich kann dich abholen. ฉันสามารถไปหาเธอได้ Ich kann zu dir kommen. ฉันสามารถโทรไปที่นั่นได้ Ich kann dort anrufen. ฉันสามารถไปเยี่ยมชมเบอร์ลินได้ Ich kann Berlin besichtigen. ฉันสามารถทำอาหารได้ Ich kann etwas kochen. ฉันสามารถดูแลเด็กๆได้ Ich kann auf die Kinder aufpassen. ฉันสามารถไปหาหมอได้ Ich kann zum Arzt gehen. ฉันสามารถทำความสะอาดมันได้ Ich kann das sauber machen. ฉันสามารถพูดกับเขาได้นะ Ich kann mit ihm sprechen. ฉันสามารถเห็นสิ่งนั้นได้ชัดเจน Ich kann das erkennen. ฉันไม่สามารถออกไปข้างนอกได้ Ich kann nicht rausgehen. ฉันสามารถถือสลัดไปด้วยได้ Ich kann Salat mitbringen. ฉันสามารถว่ายน้ำได้ดี Ich kann gut schwimmen. ฉันสามารถเต้นได้เก่ง Ich kann gut tanzen. ฉันสามารถอบขนมปังได้ Ich kann Brot backen. วันนี้ฉันสามารถทำอาหารได้ Ich kann heute kochen. ฉันสามารถพูดภาษาเยอรมันได้ Ich kann Deutsch sprechen. ฉันสามารถบอกคุณอีกครั้ง Ich kann es dir nochmal sagen. ฉันสามารถเขียนสิ่งนี้ลงไปได้ Ich kann das aufschreiben. ฉันสามารถถืออะไรไปได้ด้วยนะ Ich kann etwas mitbringen. ฉันสามารถไปซื้อของได้ Ich kann einkaufen gehen. ฉันสามารถนอนหลับได้ดี Ich kann gut schlafen. วันนี้ฉันสามารถไปได้ Ich kann heute kommen. วันนี้ฉันสามารถทำงานได้ Ich kann heute arbeiten. ฉันสามารถนั่งรถไฟไปได้ Ich kann mit dem Zug. ฉันสามารถรดน้ำต้นไม้ได้ Ich kann die Pflanzen gießen. ฉันสามารถดูแลคุณได้ Ich kann auf dich aufpassen.
ฉันสามารถพูดภาษาอังกฤษได้ Ich kann Englisch sprechen. ฉันสามารถช่วยเธอได้ Ich kann dir dabei helfen. ฉันสามารถขับรถได้ Ich kann Auto fahren. ฉันสามารถไปรับเธอได้ Ich kann dich abholen. ฉันสามารถไปหาเธอได้ Ich kann zu dir kommen. ฉันสามารถโทรไปที่นั่นได้ Ich kann dort anrufen. ฉันสามารถไปเยี่ยมชมเบอร์ลินได้ Ich kann Berlin besichtigen. ฉันสามารถทำอาหารได้ Ich kann etwas kochen. ฉันสามารถดูแลเด็กๆได้ Ich kann auf die Kinder aufpassen. ฉันสามารถไปหาหมอได้ Ich kann zum Arzt gehen. ฉันสามารถทำความสะอาดมันได้ Ich kann das sauber machen. ฉันสามารถพูดกับเขาได้นะ Ich kann mit ihm sprechen. ฉันสามารถเห็นสิ่งนั้นได้ชัดเจน Ich kann das erkennen. ฉันไม่สามารถออกไปข้างนอกได้ Ich kann nicht rausgehen. ฉันสามารถถือสลัดไปด้วยได้ Ich kann Salat mitbringen. ฉันสามารถว่ายน้ำได้ดี Ich kann gut schwimmen. ฉันสามารถเต้นได้เก่ง Ich kann gut tanzen. ฉันสามารถอบขนมปังได้ Ich kann Brot backen. วันนี้ฉันสามารถทำอาหารได้ Ich kann heute kochen. ฉันสามารถพูดภาษาเยอรมันได้ Ich kann Deutsch sprechen. ฉันสามารถบอกคุณอีกครั้ง Ich kann es dir nochmal sagen. ฉันสามารถเขียนสิ่งนี้ลงไปได้ Ich kann das aufschreiben. ฉันสามารถถืออะไรไปได้ด้วยนะ Ich kann etwas mitbringen. ฉันสามารถไปซื้อของได้ Ich kann einkaufen gehen. ฉันสามารถนอนหลับได้ดี Ich kann gut schlafen. วันนี้ฉันสามารถไปได้ Ich kann heute kommen. วันนี้ฉันสามารถทำงานได้ Ich kann heute arbeiten. ฉันสามารถนั่งรถไฟไปได้ Ich kann mit dem Zug. ฉันสามารถรดน้ำต้นไม้ได้ Ich kann die Pflanzen gießen. ฉันสามารถดูแลคุณได้ Ich kann auf dich aufpassen.